สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้มาพ้อกับช่องเจแนนพามวนแชนแนล มาย่างตลาดพี่น้อง มื้อนี้พากันมาย่างตลาด มาหาเบิ่งของอยู่ของกิน คนก็หลายหลายในตลาด ย่างเข้าไปแล้วก็ สองคนนี่ก็เห็นแนวกินแล้ว ได้เขาย่างเข้าทันพอคาวเอาแล้ว ได้ของกินแล้ว อิหยังนี่ มันเป็นของหวาน เป็นลูกชุบพี่น้อง ก็พากันเลือกเอา สิเอาอันใดเลือกเอา เลือกเอาอันนั้น เลือกเอานี่เป็นลูกชุบ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ โอ้ย พุ้น เลือกเอา เลือกเอา ย่างเข้าทันพอคาวเลย เพิ่นก็ได้เลือกเอาของหวานแล้ว แล้วก็ผู้จ่ายก็จ่ายไป เพิ่งย่างเข้าตลาดก็ได้แล้วอย่างหนึ่งพี่น้อง ต่อไปก็พากันย่างต่อบัดนี้ จูงแขนกันย่างไปต่อ สิไปหาเลือกเบิ่งแนวกิน คนก็หลายหลายในตลาด อันนี้เป็นตลาดอำเภอประทาย เป็นหันห้วยทราย ของอยู่ของกินหลายคัก แม่ค้าก็หลาย ร้านค้าก็หลายอย่าง มีผัก ผักสดๆ ย่างเลาะกันเบิ่ง จูงแขนกันไป เลาะกันเบิ่งว่าสิมีเอาหยังแหน่ ได้หยังไปกินแลงมื้อแลง ตลาดนี่ ตลาดหันห้วยทรายนี่มีทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง มีทุกวัน เป็นตลาดนัด ก็พากันย่าง โอ้ย คนหลายคัก ย่างกัน ย่างหาเบิ่งว่าสิเอาใดมากินแลง ย่างไปย่างไปเบิ่งไป ต้องย่างเลาะเบิ่งก่อนนี่ ว่าสิเอาอันใดแหน่ มีหยังแหน่ โอ้ย มันทอด โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก มันทอด คนก็หลาย ย่างแหย่กันอยู่ แม่ค้าก็หลาย สองคนนี่ก็ได้ของกินก็ย่างกินนำทางแล้วบัด บ่ได้สนใจหยังแล้ว ย่างกินนำทางไป พู้น ย่างไปหาเบิ่ง มีหยังแหน่ อันนี้ปลาเผา ปลาเผา โอ้ย หม่องนี้ ตลาดนี้นี่ ขายของบ่แพงครับ พู้น ย่างไปแล้ว ย่างไป บัดนี้ทางนี้เป็นโซนเสื้อผ้า โซนจิฟช็อป อันนี้รองเท้า โอ้ย หลายคักรองเท้า จักสิเอาหยังแหน่ เสื้อผ้าก็หลาย หม่องหลายอีหลีนี่เป็นโซนของกิน ของกินนี่คนสิหลายกว่าพวกของใช้ของสอย สองคนนี่ก็จูงแขนกันนะ ทั้งกินทั้งจูงแขนไป บ่ได้สนใจผู้ใดนะ เอ้า บัดนี้มาพ้อหม่องนี้ล่ะ จุดเด็ดเลย มาพ้อหม่องนี้ ก็หยุดเบิ่งเลย พากันหยุดเบิ่ง ก็พากันเฮ็ดหยังกัน หยุดเบิ่งแล้วก็ไปหา เลี้ยวหาแล้วบัดนี้สิไปทางใด คุณแนนสิไปทางใดก็ย่างไป ย่างไปย่างไป จูงแขนกันไปล่ะสองคนน่ะ ช่วงนี้มันยังทันได้ค่ำปานใด มันอยากแดดร้อนอยู่ มันเลยพี่น้อง โอ้ย ตลาดกว้างๆ เด้ คนก็หลาย อันนี้ก็เครื่องจักสาน ไม้กวาด คนก็หลายครับ สองคนนี้บ่ได้สนใจหยังแล้ว กินอย่างเดียว เทิงย่างเทิงกินไป เบิ่ง ย่าง บ่ได้สนใจหยังเลย ย่างอย่างเดียว กินอย่างเดียว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ย่างไปแล้วเฮาบัดนี้ สิไปหาของกิน ไปหาแนวกินแลง จักสิเอาหยังไปกินแลง ผลไม้ก็หลาย ผักก็หลาย จักสิกินหยังแหน่ นั่นอิหยัง ปลาทู ขนมปังก็มี คนซี้แล้ว สิเอาหยังบุบัด ซี้หาแล้ว โอ้ เอาผัก พ่อค้าก็บ่ได้สนใจหยังเด้ ก็เรียกอย่างเดียว คนมันหลาย